คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วันสู่ความสำเร็จตามน้ำพระทัยพระเจ้า วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ของ สี่สิบ วันแล้วนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้เราก็ยังอยู่ที่ สอง ซามูเอล บทที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นการใคร่ครวญต่อจากเฝ้าเดี่ยวเมื่อวานอีก สอง ประเด็น ผมขอทบทวนนิดนึงก่อน เมื่อวานเราคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ถึงตอนที่ ดาวิดทำบาปโดยแอบล่วงประเวณีกับ เมียทหารของลูกน้องที่ซื่อสัตย์ภักดีของเขา แถม ดาวิดยังทำบาปซ้ำซ้อนอีกโดยวางแผนฆาตกรรมทหารลูกน้องตัวเองอีกด้วยนะครับ ประเด็นแรกที่เราใคร่ครวญและคุยกันเมื่อวานก็คือ ดาวิด กำลังอยู่ในจุดที่ สบายๆแล้วนะครับ เป็นกษัตริย์อยู่ในวังขณะที่ลูกน้องแม่ทัพและขุนศึกเก่งๆออกไปสู้รบแทน ความทุกข์ยากลำบากก่อนหน้านั้น เป็นเวลาสิบกว่าปีของดาวิด ทำให้เขาติดสนิทใกล้ชิดพระเจ้าที่สุด พึ่งพาพระเจ้าอย่างสุดใจ และคอยฟังเสียง เชื่อฟังทำตามพระเจ้า แบบก้าวต่อก้าว แต่ว่ามาถึงตอนนี้ ความสบาย ก็ทำให้เขาเริ่มไม่มีแรงกดดันอะไรให้ต้องแสวงหาพระเจ้าแล้ว ความสัมพันธ์กับพระเจ้าเริ่มห่างเหิน เขาจึงไม่ได้ยินเสียงเตือนจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพ่ายแพ้การทดลอง ยั่วยุให้ทำผิดประเวณี จนพระเจ้าเสียพระทัยนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงพระคัมภีร์ สุภาษิตบทที่ สามสิบ ข้อ แปดถึงเก้า ที่อาจจะเป็นคำอธิษฐานของกษัตริย์โซโลมอน ลูกชายของดาวิดหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนักนะครับ เพราะว่าโซโลมอนเป็นคนเขียนพระคัมภีร์สุภาษิตเป็นส่วนใหญ่ โซโลมอนอธิษฐาน หรืออาจจะไม่ใช่โซโลมอนนะครับ อาจจะเป็นคนอื่น แต่ว่ามันอยู่ในหนังสือสุภาษิตบทที่ สามสิบ ข้อ แปดถึงเก้า ที่มีเขียนไว้ว่า ขออย่าให้ข้าพระองค์ยากจนเกินไป หรือร่ำรวยเกินไป ขอทรงเลี้ยงดูข้าพระองค์ ด้วยอาหารที่พอดิบพอดีแก่ข้าพระองค์ มิฉะนั้น ข้าพระองค์อาจจะอิ่มหนำสำราญ แล้วปฏิเสธพระองค์ และพูดว่า พระเจ้าเป็นผู้ใดเล่า หรือเกรงว่าข้าพระองค์ จะยากจน เกินไป แล้วก็ลักขโมย ก็ทำให้พระนามของพระเจ้า ต้องเสื่อมเสียและเป็นมลทิน เห็นไหมครับพี่น้อง คริสเตียนเราก็อย่าใช้ชีวิตประมาทนะครับ ความยากจนขัดสนเกินไป อาจทำให้เรากลายเป็นมิจฉาชีพ ที่ไปโกหกคดโกง เบียดเบียนคนอื่น ส่วน ความมั่งคั่งร่ำรวยสุขสบายเกินไป ก็อาจทำให้เรา ไปแย่งสามีภรรยาชาวบ้าน มาแบบเดียวกับดาวิด หรืออาจจะใช้อำนาจในทางผิดๆได้ อย่างไม่ยำเกรงพระเจ้า ถ้าเราเชื่อในกางเขนพระเยซูจริงๆเราก็จะไม่ทำบาปแบบนี้ และจะ ทำพลั้งพลาด ในการทำบาปน้อยลงเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าคริสเตียนคนใดยังฝ่าฝืนทำบาปอยู่ แม้จะไม่ตกนรกเพราะได้รับความรอด ไม่ใช่โดยความประพฤติ แต่รอดโดยความเชื่อในพระโลหิตพระเยซู อย่างไรก็ตาม พระเจ้าก็จะไม่ปล่อยให้ลอยนวลนะครับ มีคริสเตียน ทำบาป ก็จะถูกตีสอนจากพ่อในสวรรค์นะครับ หนักหรือเบา มันก็เป็นไปตามความร้ายแรงของบาปที่ทำ อย่าคิดว่าเราอยู่ในยุคพระเยซูแล้ว พระเจ้าไม่ทำอะไรเราหรอก แต่จำได้ไหมครับ อานาเนีย ซึ่งเขาก็อยู่ในยุคพระเยซูนี่แหละ เขาบอกว่า เขาจะเอาเงิน ขายที่ดินได้มาถวายสนับสนุนพันธกิจ ของอัครทูต แล้วเขาก็ไม่ได้ทำตามที่พูด ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ เขาก็ถึงกับตายเลยนะครับ เพราะโกหกพระวิญญาณบริสุทธิ์ แน่นอนว่า ตายแล้วเขาก็ได้ไปสวรรค์นะครับ เพราะว่า เขาก็เป็นคริสเตียนที่เชื่อในพระเยซู เขาก็จะรอดโดยความเชื่อ แต่ ขณะที่อยู่บนโลก และถ้าเขาทำบาปเขาก็ต้องรับผลของบาปที่ทำนะครับ ตรงนี้ต้องระวังให้มาก เพื่อจะไม่เป็นการประมาทนะครับ ให้ อธิษฐานขออย่าให้เรายากจนเกินไป หรือร่ำรวยเกินไป แบบที่สุภาษิตกล่าวไว้ มันก็จะปลอดภัยที่สุดครับ เพื่อเราจะ ไม่ พ่ายแพ้การทดลอง แล้วก็พลั้งพลาดทำบาป แต่อย่างไรก็ตามถ้าพลาดไปแล้ว ก็ให้รีบสารภาพกับใจ อย่างจริงจังและจริงใจนะครับ แล้วการตีสอนจากพระเจ้าก็จะเบาลง ผมเคยเห็นบางคนติดคุกเพราะทำบาปบางอย่าง แต่เขากลับใจในคุกอย่างจริงจังจริงใจ พระเจ้าก็ช่วยให้เขา ได้รับการอภัยโทษเร็วนะครับ ออกจากคุกได้เร็วขึ้น แต่เขาก็ยังต้องรับโทษของการติดคุกนะครับ ไม่ใช่ลอยนวล นี่คือวิธีที่พระเจ้าปฏิบัติต่อบรรดาคริสเตียน ซึ่งพระองค์ก็จะปฏิบัติแบบพ่อกับลูกนะครับ แต่ว่าพระเจ้าจะปฏิบัติต่อคนบาป ไม่ใช่ แบบลูกของพระองค์นะครับ คือคนที่ยังไม่เชื่อในพระเยซู ก็ไม่ได้รับการไถ่บาปก็ยังเป็นคนบาป พวกเขาก็จะถูกพิพากษาลงบึงไฟนรก ดังนั้นเราจึงควรรีบไปประกาศข่าวดีข่าวประเสริฐให้แก่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของเราโดยเร็วที่สุด ก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสงครามแล้ว การเดินทางจะไปประกาศมันก็จะยากมากเลยนะครับ เอาละครับพี่น้อง เฝ้าเดี๋ยววันนี้เรามาใคร่ครวญประเด็นที่สองกันต่อ เมื่อดาวิดวางแผนแรกและแผนสอง โดยพยายามทำให้อูรีอา สามีของนางบับเชบา กลับไปนอนที่บ้านของเขา ดาวิดมีเจตนาอย่างไร และ แผนสอง ก็ยังเลี้ยงข้าวและหม่อมเหล้าอูรีอาอีกด้วย เพื่อหวังจะให้เขากลับไปนอนที่บ้าน ทำไมดาวิดจึงมีความพยายาม ที่จะ ล่อหลอกให้เขาจะต้องกลับบ้านไปนอน คุณทราบไหมครับ ให้คุณ ใคร่ครวญอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ ได้รับเรมาอะไรก็จดบันทึกลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้นะครับ สำหรับผม เรมาที่ผมได้รับก็คือ แผนแรกและแผนสอง ของดาวิดก็คือ เขาพยายามที่จะเปิดโอกาสให้ ลูกน้องที่ชื่ออูรีอา กลับบ้าน เพื่อจะได้ไปหลับนอนกับเมียคนสวยที่ชื่อบับเชบาไงล่ะครับ แล้วดาวิดก็จะได้อ้างว่า ลูกในท้อง ของนาง เกิดจากสามีของนางเอง ไม่ใช่ลูกของดาวิด แต่ว่าอูรีอา กลับไม่ทำตาม เพราะเห็นว่าไม่สมควรที่ตัวเอง จะเสพสุขในขณะที่หัวหน้ากับเพื่อนๆกำลังอยู่ในสนามรบ จริงๆแล้วถ้าดาวิด ได้รู้ว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์ภักดี และมีจิตใจดีงามขนาดนี้ ดาวิดก็น่าจะสำนึกได้แล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความกลัวว่า เรื่องชั่วร้ายที่เขาทำ จะแดงขึ้นมา จึงต้องทำบาปซ้ำสองอีก เพื่อปกปิดไว้ คือ หาทาง ที่จะ โกหกให้คนคิดว่า ลูกของ นางบัพเชบา ก็คือลูกของอูรีอาไม่ใช่ลูกของเขา นี่แหละครับพี่น้อง การทำบาปแล้ว ก็ทำซ้ำอีกซ้ำสองซ้ำสาม เพื่อพยายามจะปกปิดบาปแรก มาถึงตรงนี้ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ คริสเตียนเรา สบายแล้ว พระเจ้าอวยพรให้มีทุกอย่างมั่งคั่งบริบูรณ์ มีอำนาจวาสนาบารมีล้นเหลือ เราก็มักจะมีแนวโน้มที่จะทำบาปซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ง่ายๆนะครับ คราวนี้มาใคร่ครวญประเด็นที่สาม แล้วแผนสามของดาวิดคืออะไร เมื่อแผนหนึ่งแผนสองไม่สำเร็จ แผนสามของดาวิดสำเร็จหรือไม่ ผลลัพธ์เป็นอย่างไร ผมก็ได้รับเรมาคือ เมื่อแผนหนึ่งแผนสอง ในการพยายามปกปิดความผิดบาปของดาวิดไม่สำเร็จ เขาก็ไม่หยุดแค่นั้นนะครับ เขาก็วางแผนใหม่อีก เป็นแผนที่สาม คราวนี้บาปหนักเลยนะครับ คือ ยืมมือของข้าศึกให้กำจัด อุรีอา ด้วยการสั่งให้แม่ทัพโยอาบ ส่งอุรีอาไปสู้รบในตำแหน่งพิกัดที่ข้าศึกเข้มแข็งที่สุด และแผนนี้ก็สำเร็จนะครับ แล้วก็ไม่มีใครรู้เลยว่าดาวิดทำบาป ล่วงประเวณีกับเมียชาวบ้าน แถมทำบาปด้วยการแอบบงการ ฆ่าสามีของเขาอีกด้วย แล้ว บาปที่สาม ก็คือโกหกหลอกลวงผู้คนว่า อุรีอา ไม่ระวังตัว บุกเข้าไปประชิดข้าศึกมากเกินไป จึงถูกข้าศึกฆ่าตาย นี่แหละครับพี่น้อง คนเราถ้าได้ทำผิดบาปอะไรแล้ว ถ้าเขาไม่สำนึกผิด อย่างจริงจังจริงใจ ก็มักจะทำบาปติดติดกันต่อเนื่อง เพื่อที่จะปกปิดบาปแรกนะครับ ผลลัพธ์คืออะไรรู้ไหมครับ พระคัมภีร์ก็เขียนไว้ สั้นๆใน ข้อสุดท้ายของบทนี้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่พอพระทัย การกระทำของดาวิด แต่ว่า พระเจ้าก็ยังไม่ได้ตีสอนดาวิดทันทีนะครับ ซึ่งเราก็จะมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อในวันพรุ่งนี้ว่า เมื่อพระเจ้าไม่พอพระทัยแล้ว พระองค์ทำอย่างไรกับดาวิดต่อไป เอาละครับพี่น้อง มาถึงตรงนี้ก็มาร่วมสนุกกัน ให้คุณพิมพ์เลขหนึ่งหรือสอง หรือสาม ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พิมพ์เลขหนึ่ง ถ้าคุณเคยทำบาป เพราะความยากจนขัดสน ไม่มีทางออกเลย ก็เลยไปโกหกหลอกลวงคนอื่น หรือไปหาเงินมาด้วยวิธีที่ผิดต่อพระเจ้า และก็อ้างต่อพระเจ้าว่า มันจำเป็นที่จะต้องทำ ถ้าไม่ทำก็อดตาย ซึ่งมันก็เกิดจากการ ไม่ได้เชื่อไว้วางใจพระเจ้าอย่างสุดๆ หรือทำบาปแล้วไม่ได้สารภาพกับใจจริงๆ ถ้าคุณเคยทำแบบนี้หรือกำลังทำอยู่ ก็พิมพ์เลขหนึ่งนะครับ พิมพ์เลขสอง ถ้าคุณเคยทำบาป เพราะมีเงินล้นเหลือสุขสบายแล้ว ก็เลยแพ้การทดลองง่ายๆ ใช้เงินฟุ่มเฟือย อย่างไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อใครๆ หรือใช้เงินใช้อำนาจ ไป ล่วงประเวณี หรือทำร้ายคนแบบดาวิด หรือใช้ตำแหน่งหน้าที่การงาน ทุจริตคอร์รัปชัน คุณสบายแล้ว คุณก็เลยขาดความยับยั้งชั่งใจ ขาดความยำเกรงพระเจ้า ถ้าคุณเคยทำแบบนี้หรือกำลังทำอยู่ ให้พิมพ์เลขสองนะครับ พิมพ์เลขสาม ถ้าคุณไม่เคยทำบาปดังที่กล่าวมา และถ้าเคยทำ ก็ได้สารภาพบาป กลับใจใหม่แล้วอย่างจริงจังจริงใจ และรู้สึกไม่อยากที่จะทำบาปแบบนั้นอีกเลย ถ้าคุณเป็นแบบนี้ ก็พิมพ์เลขสามนะครับ เอาละครับพรุ่งนี้เราก็มาดูกันต่อ เมื่อพระเจ้า ไม่พอใจดาวิดแล้ว พระองค์ทำอย่างไรกับดาวิด เขาต้องเผชิญหน้ากับอะไรต่อไป เรื่องราวของดาวิดนี้มีสีสัน มีรสชาติมากนะครับ ไม่ใช่ชีวิตที่อุดมคติ แต่เป็นชีวิตที่เรียวมากๆแม้ เขาจะรักพระเจ้ามาก แต่ว่า ชีวิตเขาก็มีช่วงเวลาที่เจ็บปวดด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าคุณเป็นคริสเตียน ที่แสวงหา น้ำพระทัยพระเจ้าอย่างจริงจัง คุณจะ สนุกตื่นเต้น อยากติดตาม อยากเรียนรู้ชีวิตของดาวิดไปจนจบ แล้วนำมาปรับใช้ กับชีวิตการเป็นคริสเตียนของตัวคุณเอง ขอหนุนใจให้กดกระดิ่งกดติดตามรับฟังไปจนจบซีรีส์นี้นะครับ แล้วคุณก็จะหยั่งรู้ได้ถึง วิธี ที่จะเป็นคริสเตียนที่ ก้าวสู่ความสำเร็จสูง ในแบบที่เป็นไปตามน้ำพระทัยพระเจ้าได้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ขอพระเจ้าอวยพรครับ